สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เช้านี้ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อให้ยายนะคะพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ บริเวณดินนะคะ อันนี้ก็ไม่มีผลต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ฉีดพ่นบริเวณพื้นดินบริเวณรอบๆนะคะ ดินของยายก็เมื่อวานเอามาลงแล้วนะคะ เมื่อวาน คุณยาย คุณยายยังไม่อาบน้ำให้นะคะ เพราะว่า <laughs> รอแดดออกอีกสักนิดนึงนะคะ ดูหน้ายาย ยายได้ได้ดินใหม่เมื่อคืนนี่เล่นแบบ เล่นดินแบบเปอะหมดเลย <laughs> ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ก็ไอแปดโมงแปดโมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวให้ ควาน ฉีดยาพ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพายาย ไปลงน้ำนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ เมื่อเช้าก็กินน้ำให้ตักหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวกระตุ้นช่วงเก้าโมง กระตุ้นให้ยายทานน้ำ <coughs> น้ำตาไหล อันนี้ก็จะฉีดทุกสี่ถึงห้าวันนะคะ ฉีดบ่อยนะคะ ก่อนที่ว่าดินจะมาลงก็ฉีดนะคะ แล้วเมื่อวาน ได้ดินใหม่มาด้วยนะคะ ก็เลยฉีดพ่น ให้ยายก่อนนะคะ กลัวแบบว่าจะ แบบมี เชื้อแบคทีเรียนะคะ เพราะว่าลำไส้ยายก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ยายมองแบบงงๆ
ยานี่บ่มีผลต่อต่อสัตว์เลี้ยงหรอก มีผลกับคน
ยานี้ก็ไม่มีผลต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่มีผลต่อสัตว์เลี้ยง
สมน้ำมีคนกินได้
สม ไม่มีผลต่อต่อคนด้วยนะคะ
ออกมาแล้ว เอามาจากฟาร์มไก่บ่
ใช่ อันนี้มาจากจากฟาร์มไก่ เล้าไก่ ที่ว่าเขาจะพ่นเชื้อ <laughs> เวลารถวิ่งเข้าเล้าไก่อะค่ะ ไอ้ฟาร์มไก่นะคะ เขาจะพ่นเชื้อ ลุงก็เลยส่งมาให้นะคะ ยายแบบงงๆ <laughs> ยายยืนนิ่งเลย นี่เดี๋ยวบริเวณนี้ฉีดยังนี่ ยายไปอาบน้ำกันได้ยัง <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็จะพายายไปอาบน้ำกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ